สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเตยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเตยก็จะมาเข้าสู่ช่วงรายการใหม่ของช่องเรานั่นก็คือ บอกเก้าเล่าสิบค่ะ บอกเก้าเล่าสิบนะคะ พูดก่อนเลยว่ารายการนี้เนี่ยอวดทรงผมนิดนึงบาร์บี้วันเนี้ยรายการนี้เนี่ยก็จะมาบอกเล่าเกี่ยวกับการ ดูแลตัวเองและการพูดคุยต่างๆระหว่างเตยกับคุณผู้ชมนะคะว่ามีอัปเดตอะไรกันบ้างในชีวิตช่วงนี้นะคะเพราะว่า ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเนาะก็เลยจัดทำช่วงนี้ขึ้นมานะคะช่วงนี้ก็จะแบบพูดคุยต่างๆสัพเพเหระอะไรก็ว่าไปแต่วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุย ในหัวข้อ การลดน้ำหนักหรือตอน ลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนและลดน้ำหนักแบบโหดนะคะไปฟังกันเลยค่ะ ห้า สี่ สาม สอง โอเคค่ะการลดน้ำหนักเร่งด่วนของเตยเนี่ยทุกคนก็สามารถไปปรับใช้กันได้นะคะแต่ว่าฟังไปแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเพราะว่าการลดน้ำหนักแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะคะใครที่อยากทำตามก็ทำได้แต่เตยจะมาเล่าประสบการณ์ในการลดน้ำหนักของเตยนะคะว่ากว่าจะมาได้แบบลงมาแบบนี้เนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างนะคะก็ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะคะถือว่ามาแชร์ประสบการณ์นะคะแต่ใครที่อยากทำตามก็สามารถทำได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ามันก็ได้มันก็ไม่ได้เป็นสูตรตายตัวของใครนะคะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนอาจจะมองภาพว่าเตยอ่ะเป็นคนผอมอยู่แล้วหรือเปล่าแขนก็มีอยู่แค่นี้เห็นไหม เตยอาจจะผอมอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะว่าคลิปแรกที่ทำมาก็ดูผอมดูอะไรแต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เตย ย้าย ย้ายจาก บ้านนอกมาอยู่ที่กรุงเทพนะคะเพราะว่าตอนนั้นเจอเตยเจอโควิดนะคะแล้วเตยก็ยังทำคลิปอะไรสัพเพเหระอยู่ที่บ้านนอกทุกคนก็เห็นนะคะว่าเตยตอนนั้นก็ยังหุ่นดีอยู่แต่ว่า ระหว่างที่เตยย้ายเข้ามาเนี่ยเตยก็ทำเอ่อคลิปไป สองสาม คลิปนะคะก็ทุกคนก็น่าจะสังเกตได้ว่าหน้าเตยเนี่ยมันจะเริ่มบวมนะคะเหมือนคนบวมน้ำ นะคะเพราะว่าแบบ เกิดจากการ take take ฮอร์โมนด้วยหนึ่งเพราะว่าเตยเอ่อ take ฮอร์โมนผิดยี่ห้อนะคะว่าตอนตอนนั้นก็ยอมรับจริงๆว่าเราก็ไม่ได้มีรายได้อะไรมากมายขนาดนั้นนะคะก็เลย take ฮอร์โมนเอ่อพรีมใช้คำย่อว่าพรีมอย่างเดียวพอเพราะว่า ข้างกล่องของพรีมที่เตย take เนี่ยเขา เขาก็บอกว่ามันจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วนได้ใครที่ ไม่ได้ติดเรื่องการที่แบบ เทคปุ๊บแล้วมันจะติดโรคอ้วนเนี่ยมันก็จะ อ่ามีผลกระทบต่อร่างกายเราอย่างงี้กว่า ก็คือทำให้เราอ้วนนั่นแหละค่ะ อ้วนแบบถาวร ลดยาก เพราะว่าที่เตย take ฮอร์โมนเนี่ย เตย เตย เตยเป็นสาวสองนะ พูดก่อนเคลียร์ประเด็นตรงนี้ก่อนว่าเตยเป็นสาวสอง เพราะว่ามีน้องๆหลายคนนะทักมาใน direct ไอ จี เตยเยอะมาก เตยจน จนเตยไม่สามารถรับงานได้อะทักกันเข้ามาถามว่าพี่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายทำไมต้องโกหกคนดูว่าเป็นผู้หญิง เตยได้ทำ คิว แอนด์ เอ ไปแล้วนะคะ ในช่องนี้นี่แหละ ทุกคนลอง กดเข้าไปดูนะคะ เตยได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าเตยเป็นสาวสอง ที่เตย take ฮอร์โมนตัวนี้เนี่ย มันไม่ใช่ฮอร์โมน เตย เตยไปศึกษามาใน YouTube นะคะ เขาบอกว่ามันไม่ใช่ฮอร์โมน มันเป็นยาคุม เตยก็คิดอยู่แล้วแหละว่า มันคือยาคุมนี่หว่า ฉัน take ทำไม ฉัน take ยาคุมทำไมคะ ฉันไม่เข้าใจว่า take ยาคุมทำไม เพราะว่ายาคุมมันคือยาคุมกำเนิด ไม่ได้ผลิตมาเพื่อสาวสอง นึกออกปะ เตยก็เลยอ่ะเปลี่ยนยี่ห้อ คราวนี้เตยจะเปลี่ยนยี่ห้อเตย เตยก็เลยถามพี่ของเตยที่เป็นสาวสองนะคะ ที่เขา take ฮอร์โมน ยาคุมพีม โอ๊ย พูดไปแล้ว ไม่เป็นไรเนาะ take ยาคุมพีม แล้วก็กลับไป take โปกิโนวา เราพูดเรื่องฮอร์โมนหรือเราพูดเรื่องลดความอ้วน พี่เตยบอกว่า ให้หยุดการ take ฮอร์โมนไปสักเดือนนึงก่อน ถึงแม้ว่าร่างกายเราจะเปลี่ยนแปลงเสียงใหญ่ขึ้น แล้วก็หุ่นเป็นผู้กลับเริ่มกับเริ่มกลับเป็นผู้ชาย แต่ก็ให้หยุด take ไปก่อนนะคะ เพราะว่าให้แบบร่างกายเรามันได้ชินกับสถานการณ์ ในการที่เราจะลดนะคะ เพราะว่า ถ้าเราจะลดน้ำหนักแล้วเราเออแป๊บหนึ่งนะ ช่างทำผมทำไม่ดี สมมุติว่า เตยอะเลิก take ตัวนี้ไปแล้ว แล้วเธอแล้วเตยก็เช้ามาเปลี่ยน take ตัวใหม่ มันมันจะทำให้ร่างกายเราโยโย่และอาจจะมีผลต่อการลดน้ำหนักมากๆ เตยก็เลยเตยก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะ หยุดก็ได้ หยุดตรงนี้ หยุดฮอร์โมนไปก่อน ยอมให้ร่างกายเป็นผู้ชายไปก่อน สักเดือนสองเดือน และในเดือนสองเดือนนั้นอะเราก็เริ่มออกกำลังกายลดความอ้วนได้เลย แต่เตยขอพูดก่อนว่าการลดความอ้วนของเตยเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่ ก็บอกแล้วทุกคนทำตามได้หรือทุกคนก็ไม่ต้องทำตามก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะแบบมีผลกระทบต่อทุกคนนะคะ เพราะว่า มันเป็นการลดความอ้วนที่โหดจริงๆ เริ่มเข้าสู่การ ลดความอ้วนเลยของเตยนะคะ เตยเริ่มลดความอ้วนตั้งแต่ ต้นเดือน ปลายปลายเดือนที่แล้วนะคะ ก็คือ เดือนนี้เดือนที่เท่าไหร่ทุกคนก็น่าจะรู้หรือเปล่าหรือเตยอัดเทปไว้อาจจะลงเมื่อไหร่ไม่รู้แต่เตยไม่สามารถระบุเดือนได้แต่ภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ย สามารถลดไปได้ถึงหนึ่งกิโลถึงสองกิโลเลยก็ได้นะคะถ้าใช้สูตรเตยหรือใครไม่ต้องใช้ก็ได้นะเพราะมันสุ่มเสี่ยงมากนะคะทุกคนไม่อยากแนะนำให้ใช้นะ เตยมีวิธีการลดดังนี้ หนึ่ง เราจะไม่กินอาหารเนี่ย เยอะมากจนเกินไปหรือเราจะควบคุมอาหารของเรานะคะก็คือสมมติว่าหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเตยก็จะเลือกกินตอนเช้าหนึ่งมื้อกินภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็คือหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็กินเข้าไปกินผักกินอะไรให้ครบห้าหมู่แล้วหลังจากนั้นน่ะเราก็จบแค่ในหนึ่งชั่วโมงนั้นน่ะแล้วก็ไม่ต้องกินอีกเลยในระหว่างวันส่วนมื้อเที่ยงหรือมื้อกลางวันถ้าเราหิวมากๆก็สามารถกินผลไม้แต่ห้ามกินเยอะนะคะกินแค่ สองถึงสาม ชิ้นเตยเตยทำแบบนี้นะ สองถึงสาม ชิ้นพอแล้วส่วนตอนเย็นถ้าเราหิวเราก็กินน้ำเนี่ยเยอะๆกินน้ำเข้าไปเลยเยอะๆถึงถึงแม้ว่ามันจะบรรเทาการหิวไม่ได้แต่มันก็ ทำให้ผิวเราดีได้เรากินน้ำเข้าไปนี่มันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรอยู่แล้วแต่แค่มันจะไม่ได้สารอาหารหรือมันจะไม่ได้ทำให้เรานอนหลับสนิทเพราะว่าเราจะหิวไงถ้าหิวหรือท้องร้องเมื่อไหร่ให้กินน้ำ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 เข้าไป เตยก็จะกินแค่อะมื้อเช้ากินแค่หนึ่งชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นก็จะไม่กินอีกเลยนี่คือสูตรของเตยนะคะหรือว่า ทุกคนจะทำแบบเอาง่ายๆถ้าทุกคนอยากทำแบบวิธีอื่นนะวิธีปกติเลยคือกินสิบหกชั่วโมง ไม่ใช่พูดผิดเอาใหม่ห้า สี่ สาม สองไม่กินสิบหกชั่วโมง กินแปดชั่วโมงและกินให้ครบห้าหมู่แต่ถ้าใครอยากทำวิธีแบบเตยก็คือ กินหนึ่งชั่วโมงและหลังจากนั้นก็อดไปเลย แต่ทุกคนถ้าอยากทำตามเตยเตยขอแนะนำให้ทุกคนกินเป็นมื้อเช้าเพราะมื้อเช้าเนี่ยสำคัญที่สุดสำหรับเรามาก ให้กินเป็นมื้อเช้านะคะมื้อเช้าเนี่ยกินแค่หนึ่งชั่วโมงแล้วแล้วหลังจากนั้นก็ไม่กินอีกเลยแต่เตยไม่ขอแนะนำให้ทุกคนกิน มื้อเย็นมื้อเดียวแล้วหลังจากนั้นก็ไม่กินอีกเลยเพราะว่าตอนเย็นเนี่ย เรากินไปปุ๊บอะกินเสร็จเรานอนแล้วมันจะไปลดได้ไงคะในเมื่อเรานอนร่างกายเรามันไม่ได้ใช้พลังงานเข้าใจไหมคะเพราะว่า ฮอร์โมนของเราเนี่ยมันจะมีสองรูปแบบแต่เตยเนี่ยขอบอกก่อนว่าไม่รู้ว่าสองรูปแบบนั้นมันมีชื่อว่าอะไรก็ขอผ่านไปก็แล้วกันแต่มันจะมี ฮอร์โมนสองตัวนี้เนี่ยมันจะต้อง ให้ร่างกายเราใช้พลังงานนะคะ เพราะว่า ถ้า ถ้าเกิดเรากินแล้วเรานอนเนี่ย ร่างกายก็จะไม่ได้ใช้พลังงาน ไขมันหรือว่าสารอาหารต่างๆที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันก็จะไม่ได้ใช้งาน นึกออกปะ มันก็จะอยู่จบแค่การกินแล้วก็นอน มันก็จะอ้วนขึ้นหน้าบ้างละ อ้วนออกพุงบ้างละ อะไรบ้างละ ก็เลยขอแนะนำให้ทุกคนกิน มื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญ เพราะว่าการที่เรากินมื้อเช้าปุ๊บเนี่ย ในระหว่างวันเราออกไปนั่งรถเมล์ออกไปทำงาน ออกไปเดินนู่น ออกไปนู่นนี่ มันคือเราได้ใช้พลังงานในระหว่างวัน นึกออกไหมคะทุกคน กินมื้อเช้าแล้วก็มันจะใช้พลังงานทั้งวัน แล้วก็กลับมากินมื้อเช้ามันก็จะใช้พลังงานทั้งวัน เรียกง่ายๆเลยที่ที่เตยลดที่เตยลดความอ้วนอยู่เนี่ย มันคือการทำ ไอ เอฟ นะคะ หรือ Intermittent Fasting นั่นเอง สามารถทำได้หลายรูปแบบ เพราะว่าการทำ ไอ เอฟ เนี่ยมันมีหลายรูปแบบมาก อด สิบหก ชั่วโมง กิน แปด ชั่วโมง หรือว่าอะ อด แปด ชั่วโมง กิน สิบหก ชั่วโมง อด สิบ ชั่วโมง กิน สิบสอง ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ย มันสามารถทำได้หลายรูปแบบ แต่หนึ่งในนั้นก็คือ เราต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่า คุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ย อ้วนมาก แบบเป็นคนอ้วนมากๆเลย แล้ว แล้วอยากทำ ไอ เอฟ แบบเตย ก็คือ อดไปเลย ทั้งวันกิน กินแค่มื้อเช้า แต่ว่ากินแค่หนึ่งชั่วโมง ทุกคนก็ต้องออกกำลังกายตอนเย็นหรือไม่ก็ตอนเช้าด้วย เพราะว่าถ้าเกิดทุกคนลดแบบนี้เนี่ย แล้วทุกคนไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ย ไขมันที่มันอยู่บนผิวเราเนี่ย มันก็จะแบบยังไงอะ ส- สมมุติว่าเราลดปุ๊บแล้วไขมันมันอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันสลายออกไปอะ มันก็จะเกิดช่องว่างละ ระหว่างกล้ามเนื้อกับผิวหนังของเรา มันก็จะทำให้เราอะเหี่ยวย่น นึกออกไหมทุกคน ทำให้เราแบบ หนังเหี่ยวอะ แบบหนังเหี่ยวลงมาอย่างเงี้ย เป็นเหี่ยว เป็นก้อน เหี่ยวเหมือนคนแก่ ก็คือคน คนอ้วนจะรู้กันดีว่าทำไม ลดแล้วขาเหี่ยวบ้าง พุงย้อยบ้าง แบบหน้าย้อยอะ แขนย้อยทุเรศทุลัง ก็คือทุกคนต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยเพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อเนี่ยขึ้นมาให้แทนช่องว่างที่มันอยู่ระหว่างกล้ามเนื้อกับผิวหนังของเราให้มันเต็มนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ ไม่เหี่ยวไม่ย่น มันจะทำให้ร่างกายเรา firm มันทำให้เรามีกล้ามเนื้อ และแบบดูกระชับตลอดเวลา ถ้าเกิดทุกคนไปลดอย่างเดียว แล้วทุกคนไม่ออกกำลังกายเนี่ย มันก็ทำให้ผิวหนังเราเหี่ยวย่น เพราะว่าเราเป็นคนอ้วนมาก และผิวหนังเรามันขยายนึกออกไหม และถ้าเกิดปุ๊บปั๊บเราลดออกมาเลยเนี่ย ไขมันมันออกไปแล้วเงี้ย ผิวหนังเราก็กลับมาย่นเหมือนเดิม แต่ถ้าทุกคนออกกำลังกายควบคู่กับการลดน้ำหนักอ่ะ มันก็ทำให้กล้ามเนื้อมันอ่ะ สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาแทนช่องว่างไขมันตรงนั้นนะ ก็ทำให้ผิวหนังเราอ่ะกลับมาตึงเหมือนเดิม ก็คือ ก็คือพูดง่ายๆเลยว่าต้องออกกำลังกายควบคู่กับการลดน้ำหนักไปด้วย ไม่งั้นทุกคนก็จะเหมือนคนแก่นึกออกไหมคะ เหี่ยวย่น คนอ้วนมากๆก็คือถ้าเกิดผอมปุ๊บอะ ต้นขามาและห้อยเชีย เหี่ยวย่นเชีย ก็คือต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยถึงจะเห็นผลได้ดีและเร็วมากๆ ออกกำลังกายอย่างเช่นอะ ใน ในสูตรของเตยนะ บางวันเตยขี้เกียจมากๆเนี่ย เตยก็จะใช้แอปในโทรศัพท์มือถือของเตยนะคะ ว่าเราเดินได้กี่ก้าวแล้ว หนึ่งวันต้องเดินให้ครบ หกพันเก้า ใช่ไหมล่ะ มันจะมีแอปในโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวเตยจะขึ้นภาพตรงนี้ให้ ขยับขยับ เตยจะขึ้นภาพตรงนี้ให้ว่าคุณเดินได้กี่ชั่วโมง ร่างกายคุณเผาผลาญได้กี่ชั่วโมงแล้ว ประมาณนี้ เดี๋ยวเตยจะขึ้นภาพให้ แล้วก็พูดประกอบไปด้วยนะคะ เตยก็จะ เปิดแอปขึ้นมาปุ๊บ ดูแล้วว่าวันนี้เราเดินได้ครบ หกพันเก้าร้อย หรือยัง ถ้าเรายังเดินไม่ครบ หกพันเก้าร้อย เนี่ย เตยก็จะเดินไปตามริมถนนน่ะ เดินไปเลยให้ครบ หกกับ หกพันเก้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย เดินให้เยอะๆ ให้ร่างกายมันเราได้ใช้พลังงาน แล้วก็เกิดการเผาผลาญให้มีเหงื่อออกมา ก็จะเดินไปกลับไปกลับอยู่อย่างเงี้ย ให้เราครบ หกพันเก้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย หรือมากกว่านั้นได้ยิ่งดี แล้วในแอปมันก็จะประมวลผลมาแล้วว่าเผาผลาญเท่าไหร่ ตอนนี้ต้องทำอะไรต่อต้องลดส่วนไหนอะไรยังไงนะคะ ก็จะ ฮัลโหล กล้องโฟกัส ฮัลโหล โฟกัสหน่อยจ้า โอเค เราก็จะ ต้องลดยังไง เผาผลาญอะไรต่อไปอย่างนี้นะคะ ก็ใช้แอปในนี้นะคะ ในการช่วยในการลดน้ำหนักของเราด้วย ทุกคนใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออะไรก็ลอง กดเข้าไปดูว่ามีแอปแบบนี้หรือเปล่า แต่ แต่ถ้าเกิดไม่มีแอปแบบนี้ก็สามารถหาโหลดได้ตาม Play Store มั้ง เตยน่าว่า เตยว่ามันก็น่าจะมี เอ่อ แถว Play Store ก็น่าจะมีโหลดนะคะ แต่สำหรับ iPhone เนี่ยน่าจะมีอยู่แล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ มีอีกสูตรหนึ่งที่เตยเคยทำคือสำหรับคนที่ไม่อยากออกกำลังกายไม่อยากอดอาหารเลยอะต้องทำยังไงอะ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เราไม่มีสปอนเซอร์อะไรเลยนะคะมาพูดแชร์ประสบการณ์ เราไม่อยากอดอาหารไม่อยากทำอะไรเลยอะอยากกินกินแล้วก็ไปทำงานกลับมานอนไม่ต้องออกกำลังกาย แต่ว่าอย่างว่าแหละการออกกำลังกายคือสิ่งที่ช่วยเราได้เยอะที่สุด ทุกคนอย่าขี้เกียจต่อการออกกำลังกายเพราะว่าหนึ่งเนี่ย เราออกกำลังกายปุ๊บมันทำให้ร่างกายเรา fit firm ทำให้เราได้ใช้พลังงานมากกว่าเดิมจากที่เราออกไปเดินข้างนอกกลับมาแล้วเราออกแล้วเรามาออกกำลังกายมันก็จะเผาผลาญได้มากกว่าเดิมก็จะลดได้เร็วก็กราบขออย่าขี้เกียจในการออกกำลังกายเลยนะคะมันมีผลต่อการ ลดน้ำหนักมากๆแต่ก็มีอีกสูตรหนึ่งที่ต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนั่นก็คือทุกคนรู้จักผลิตภัณฑ์สลิมม่าไหมอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์ถ้าเขาสปอนเซอร์เตยจะต้องมีสินค้ามา ถือให้แล้วรู้แค่ว่าชื่อแบรนด์ชื่อสลิมม่าเป็นของ ดาราหรือครูคนหนึ่งนี่แหละ เขาจะช่วยในการลดน้ำหนักของเราก็คือ เตยขึ้นรูปให้ดีกว่าว่ามันเป็นแบบไหน มันจะช่วยในการลดน้ำหนักของเราได้ง่ายสำหรับคนขี้เกียจแล้วอยากผอมนั่นก็คือกินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก่อนอาหารแล้วก็กินอาหารได้ตามปกติแต่ห้ามกินเยอะเกินนะก็กินพอดีพอดี กินตัวนี้เข้าไปก่อนก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นกินก่อนอาหารตลอดแล้วก็ออกกำลังกายควบคู่ ก็ สรุปง่ายๆในสูตรของเตยนะคะมีสองแบบ แบบที่หนึ่ง อดไปเลยทั้งวันแล้วกินมื้อเช้าแต่กินภายในหนึ่งชั่วโมง สอง กินผลิตภัณฑ์ กินผลิตภัณฑ์สลิมม่าก่อนอาหารทุกมื้อเช้ากลางวันเย็นเนี่ยต้องกินสลิมม่าก่อนอาหารนะคะแล้วกินได้ตามปกติแล้วทุกสองทุกสองวิธีเนี่ยต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยแล้วจะลดได้เร็วมากๆบวกกับแอปที่เตยได้แนะนำไปนะคะทุกคนก็สามารถลองไปปรับใช้ได้ วันนี้ก็ต้องจบสาระไว้เพียงเท่านี้กับรายการบอกเล่าเก้าสิบนะคะ ก็ ทุกคนคิดว่าพูดงงหรือเปล่าถ้างงก็พิมพ์ว่างงใต้คลิปแล้วกันจะได้ไปปรับปรุงก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะคะส่วนคลิปนี้ใครที่ชอบหรืออยากลดตามก็เอาไปทำได้นะคะแต่มันก็เป็นสูตรไม่ตายตัวนะคะแล้วก็ไม่แนะนำให้ทุกคนทำถ้าใครไม่อยากเร่งด่วนจริงๆไม่ต้องทำนะคะไม่ต้องทำใครที่ไม่ได้แบบพรุ่งนี้หรือ เดือนหน้าฉันต้องผอมให้ได้ ไม่ต้องทำหรือถ้าเกิดเดือนหน้าฉันต้องผอมคุณทำค่ะเราแนะนำแต่คุณต้องทนหิวแล้วก็ทนแบบ ทนหิวอะ แล้วก็ต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่ภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องจบสาระไว้เพียงเท่านี้นะคะอาจจะพูดงงไปบ้างหรืออาจจะแบบ แชร์ประสบการณ์ที่ไม่น่าแชร์หรือว่ายังไงก็ต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ส่วนมีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขอกราบกราบขออภัยด้วย ส่วนคลิปนี้ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่อยากทำตามทำได้ แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ วันนี้เตยไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ กับช่วงใหม่ของรายการเรา บ๊ายบาย บอกเก้าเล่าสิบ